คู่หู พอดแคสต์ ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง Fandom
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ Fandom กันอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็สำหรับ อี พี นี้เนี่ยก็เราจะพูดถึงวงน้องกันบ้าง เราไม่ค่อยพูดถึง
เราจะไปแอวเจียงใหม่เจ้า
วงน้องกันสักเท่าไหร่
ก็
คือยังไม่ได้ไม่ได้ลงลึกยังไม่ได้ลงลึกอืม
พูดนิดหน่อยอะไรอย่างนี้อืม
เพราะว่าหลังจากเราได้ดูเซนไป
อืม
เออ ที่ผ่านมาเนี่ย เราจะบอกว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจเยอะอยู่เหมือนกัน เอาจริงๆก็ตั้งแต่ อี พี แรกแหละ ตั้งแต่เรื่องของลีน่าเอง เรื่องของออมเอง
อืม
เรื่องของความตั้งใจ ความพยายามของทั้งคู่เลย
คือจริงๆอยากจะดูให้จบซีซั่นแล้วค่อยมาพูดในรายการด้วยซ้ำ เพราะว่าแบบเหมือนอยากจะขมวดปมหลายๆ
อืม
อี พี มารวมไว้ แต่ก็มันก็มีจุดหนึ่งที่ทำให้เราต้องหยิบยกมาพูดในรายการก่อนกำหนดอืม
อืม เพราะว่า
เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วมีการ on air ของเซนไป CGM48 อี พี ที่สอง อืม ก็ต้องบอกก่อนว่าเราสองคนเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่คนที่วิเคราะห์อะไรเก่งอะไรเงี้ยคือแค่อยากจะถ่ายทอดในในมุมมองของเราสองคน
อือหือ อือหือ
เออ ก็คือใน อี พี ที่สองเนี่ยค่ะ จะเป็นการถ่ายทอดเกี่ยวกับการ train เรื่องการร้อง การเต้น ก่อนที่น้องๆเนี่ยจะจะเข้าไปออดิชั่นในรอบ final
เออ คือเขาก็จะตัดภาพมาให้เห็นเลยว่าแต่ละรอบแต่ละรอบอ่ะ มันต้องทำอะไรบ้าง เรียนอะไรบ้าง
ใช
มีกิ่ จกรรมอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อืม
เออ
คือในช่วงท้ายๆของรายการเนี่ยก็มีการประกาศรายชื่อผู้ผ่านเข้ารอบที่จะได้มาเป็น member ซี จี เอ็ม ในรุ่นที่หนึ่ง
อืมก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังเริ่มนะ
อืม
เริ่มเหมือนกันที่จะจดจำใบหน้าแล้วก็ชื่อของน้องๆ member CGM48 ในรายการนี่แหละนะ ที่แบบเขามีการประกาศรายชื่อน้องๆผ่านทางออดิชั่น แล้วก็อ๋อน้องคนนี้ น้องคนนี้ ชื่อนี้ ชื่อนี้นะ แต่ว่าคือยังไงดีล่ะ จะบอกว่าตอนที่เขาประกาศรายชื่อน้องๆที่ผ่านออดิชั่น เอาแบบจริงๆจังๆแบบ
ที่ได้เป็น member แล้วอืมอืม
เออเป็นตัวจริงอ่ะ นี่ก็งงอยู่นิดๆ เพราะว่าเห็นน้องคนนึงหน้าคุ้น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 
อืม
นั่งอยู่แถวหน้า
อืม
เหมือนจะเคยเห็นแวบๆใน เอ็ม วี เชียงใหม่
หนึ่งศูนย์หก
ถูกต้อง แต่
อืม
เอ๋ ทำไม
เอ๋ แบบนี้นะ
เอ๋ ทำไมน้องไม่ถูกประกาศว่าผ่านการออดิชั่นตอนนั้น
<laughs>
คือแบบ เฮ้ย มัน มันมีอะไรผิดพลาดไหม ยังตัดต่อไม่เสร็จหรืออะไรยังไงเราก็เดาไปมั่ว
อืม คือแบบ แวบแรกคือแบบ เฮ้ย Official ตัดต่อผิดพลาดแน่นอน คือโทษ โทษ Official ไว้ก่อนเออเราไปโทษตัวเองเราไปโทษตัวเอง <laughs> ปรากฏว่าก็จริงอย่างที่สงสัย
เออเออ เรา เราโทษไว้ก่อนเราโทษไว้ก่อน <laughs> เอ๋
เพราะว่า มีน้องๆที่ได้รับเลือกเนี่ยเขาก็อาจจะสละสิทธิ์หรือแบบ ไม่ไม่ได้รับสิทธิ์ตรงเนี้ยด้วยเหตุผลบางประการของเขาเออก็มีการเบลอหน้าน้องๆสองคนในรายการที่ถ่ายทอดออกมา
จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม อืม อืม ครั้งแรกจริงๆที่เราดูเราก็สงสัยนะ เบลอทำไมอะ
อืม
อะไร คือ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ที่ดูครั้งแรกอะยังไม่เห็นภาพเบลอด้วยเพราะว่า หนูนะหนูมองรวมๆจะโฟกัสไปที่ออมกับลีนะด้วยซ้ำเพราะว่ายืนอยู่ตรงกลาง
อืม อืม อือฮึ
เออแต่พอมาดูอีกรอบนึงเพื่อมาเนี่ย ขมวดปมใน อี พี เนี่ย
อืม
ก็เลยแบบอ๋อเออเขาเบลอหน้าไว้นี่นา
อือฮึ
เออแล้วหลังจากภาพนั้นก็คือตัดเป็นภาพขึ้นมาว่าน้องมีนคือผู้ผ่านการคัดเลือกคนล่าสุด
อืม
ของ ซี จี เอ็ม
เราก็จะขมวดคิ้วนิดนึง อะไรวะ
อืม
เราเองสองคนอาจจะแบบก็งงๆ ยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรนักหนา แต่ว่า เออเออคงไม่มีอะไร
อืม
ก็ผ่านไปแค่แบบ เออ สงสัยคงต้องมี คนสละสิทธิ์แหละเนาะอะไรแบบนี้นะ
อืมอืม
ก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ก็ว่าแล้วเชียวว่าคุณน้อง คุ้นหน้าน้องมากๆนะ ทีนี้ในเรื่องราวของ member ที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดี เรื่องไม่ค่อยดี ก็ คือจะดีหรือไม่ดี ดราม่ามันตามมาเสมอแหละ
เป็นสิ่งที่แบบเดินคู่ขนานไปกับ member เลยไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
จริงๆ จะดีหรือไม่ดีก็คือแบบก็จะมีคนหยิบยกมานั่นโน่นนี่
เออ
แต่ว่าเราไม่ขอลงรายละเอียดของการดราม่าในครั้งนี้แล้วกันเนาะ
อืม
เออ นะ ก็ขอแสดงความคิดเห็นหรือว่า พูดในแบบฉบับของเราแล้วกัน
อืมอืม
อืม
ก็คือหลังจากที่ได้ไปอ่านไปรู้เรื่องราวโดยคร่าวๆของเรื่องราวในครั้งนี้
อืม
คือทำให้นึกถึง member รุ่นพี่คนหนึ่ง ที่อยู่ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท
อือหือ
นั่นก็คือที่เราเรียกกันว่ามาริโกะซามะหรือชื่อเต็มๆก็คือชิโนดะมาริโกะ
ถูกต้อง อือหือ
ตอนนี้เขาเป็นอดีต member ไปแล้วอืม่แต่ในยุคที่เขาเป็น
ใช
member อ่ะเขาเป็นถึงคามิเซเว่นเลยนะ
อือหือ
อืม ก็เลยอยากจะมาเล่า ประวัติคร่าวๆของมาริโกะให้ฟัง คือเราว่ามันเป็น
มีส่วนคล้าย
มีส่วนที่คล้ายกับ
อืม
เออประเด็นของน้องมีนอืม
อือหืออือหือ
อ่ะ
ถามว่าคล้ายยังไง อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืมก็คือว่าเขาบอกว่ามาริโกะเนี่ยเป็น คนที่เข้ามาสมัครออดิชั่น เอ เค บี โฟร์ตี้เอท รุ่นแรกด้วยแต่ไม่ผ่านการเข้ารอบ
อืม อือหือ
จนมีคนอ่ะชวนมาริโกะไปทำงานที่ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท Cafe
ถูกต้อง
เป็น
มันก็คล้ายๆกับ บี เอ็น เค Cafe อ่ะ
ใช่นะก็คือไปเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหารในคาเฟ่นี่แหละ
ใช
ในช่ว่งแรกๆการก่อตั้งของ theater ที่นู่นเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีความนิยมมากเท่าไหร่นัก
อืม อย่างที่ถ้าสมมติว่าใครเคยรู้อ่ะ ก็คือแบบโหรอบแรกๆอ่ะ คนไม่ถึงสิบ
เจ็ดคน
อืม
รวม staff แล้ว
เออ น้อยมากจริง
เออ คือเขาถึงขั้นให้พนักงานในคาเฟ่อะ
ๆ มานั่งดูหรือเปล่า
เดินแจก ไม่ใช่ แจกตั๋ว ที่หน้า
อ๋อหน้าเธียเตอร์
theater ตั๋วฟรีๆอ่ะหน้า theater
เออ เชิญชวนให้เข้าไปด
เออ
ู
นั่นแหละก็โชคชะตาก็พลิกผัน วันหนึ่งคือใน documentary เขาเล่าว่ามันจะมีกล่องที่ให้โอตะไปหย่อนชื่อ member ที่ชื่นชอบ
อืม
โดยที่กล่องนี้จะเปิดโดยผู้บริหารก็คืออากิพีคนที่ก่อตั้ง
อือฮึ
เอ เค บี ขึ้นมานี่แหละ
อือฮึ
ปรากฏว่ามีชื่อของมาริโกะอยู่ในกล่องนั้น
เออเขาก็คงงงสิ
มาริโกะไม่ใช่ member ไง
เออ แล้วใครอ่ะอยู่ดีๆมีชื่ออยู่ในกล่อง
เป็นเด็ก เป็นพนักงานอยู่ในร้านคาเฟ่ที่เขาตั้งขึ้น
เออ
เออ เขาก็เลยบอกว่า เออ งั้นขอเจอหน่อย ก็เลยยื่นข้อเสนอให้มาริโกะว่า ถ้ามาริโกะจำเนื้อเพลงและเต้นเพลงของ เอ เค บี สี่สิบแปด ทั้ง สิบสอง เพลงได้ภายในเวลา สี่ วัน ก็จะได้เป็น member ของ เอ เค บี สี่สิบแปด ไปเลย
สุดยอดอ่ะ คือแต่แบบมันเป็นอะไรที่โคตรยากนะ
อืม
เอาจริงๆถ้าเป็นเราเรา เฮ้ย แต่ก็ไม่รู้สิว่าแบบ มันเหมือนแบบโอกาสที่เราอยากจะได้อ่ะ แล้วอยู่ดีๆก็มีคนยื่นมาให้อ่ะ
คือ ถูกโอกาสที่อยากจะได้แล้วไม่แล้วพลาดไป
เออ
แล้วก็ไม่รู้โชคชะตาฟ้าลิขิตเขายื่นมาให้เราใหม่
อืม
แล้วเราจะไม่คว้าไว้หรอเออ
อืม
เนี่ยมันจึงเป็นตำนานว่าเป็น member ที่เขาเรียกว่ารุ่น หนึ่งจุดห้าคือจะไม่หนึ่ง
หนึ่งจุดห้า
จะไม่สองอะไรอย่างงี้ คืออยู่ตรงกลาง
อืมหนึ่งหนึ่งก็ไม่ใช่ สองก็ไม่ใช่ ก็คือเขาอยู่ตรงกลาง
เออ ใช่
คือยังไงดีล่ะ เราก็จะพูดถึงว่ามันเป็นความพยายามจริงๆ มันเป็นโอกาสที่ได้มาโดยที่ เออ คือได้มา คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราต้องพยายามแค่ไหนอ่ะ ตอนแรกเราอาจจะแบบไม่ได้
อืม
แล้วอยู่ดีๆ ฟ้าประทาน
อืม
เออ ฟ้าประทานมาแล้วเราจะไม่คว้าไว้เหรอ เราก็ต้องทำเต็มที่ แล้วก็ทำเต็มที่แค่ไหน มาเป็นคามิเซเว่นตลอดเลยอ่ะ
ถูก
แล้วคือจะบอกว่าแบบทุกการเลือกตั้งอ่ะ speech ของมาริโกะอ่ะ ตอนเนี้ยเอาจริงๆอ่ะ
ก็ยังจำได้ขึ้นใจ
ถ้าเป็น บี เอ็น เค รุ่นหนึ่งอ่ะ
<laughs> อืม
เรายังเห็นคนใช้อยู่นะ
อืมอืม
เออ คือเราจำคำพูดไม่ได้แต่ว่าเกี่ยวกับ
คืออารมณ์ประมาณว่า ถ้าอยากจะล้มฉันอะ
อืม
อะไรวะ จำได้ไม่แน่ชัดอะ
น่ะเห็นไหม
<laughs>
จำไม่ค่อยจะได้แต่ว่าคือประมาณว่าแบบเป็นสปีชที่แบบ
คือถ้าอยากเป็นรุ่นน้องที่ประสบความสำเร็จอะแบบมา
ก็ข้าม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 ฉันไปให้ได้ก่อนอ่ะ
เออข้ามฉันไปก่อน เออ
เออ ซึ่งแบบคือมันก็คือต้องเป็นความพยายาม
อืม
แค่ไหน
อืม
มากแค่ไหนที่จะแบบจะลงรุ่นพี่ได้เออ ของคือของญี่ปุ่นเขาก็แบบ
อืม
เขาก็ดุเดือดอยู่เหมือนกันนะ แต่คือเขาเน้นความพยายามไง
ถูก
มันก็ไม่ได้แบบดราม่าขนาดนั้น
อืม อืม
เออ แล้วก็แบบนึกขึ้นมาได้อีกเรื่องนึง คือพอหลังจากที่เซนไป อี พี นี้ออกมา อันนี้เราแอบเห็น เออ ใน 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 เขาเรียกว่าใน Twitter
อืม
เออ ก็แบบเหมือนน้องเอามาลงนี่แหละ เหมือนคนน่ะ จะมีคน ดี เอ็ม ไปหาน้อง direct message ไปหาน้อง
อืม
แต่ว่าไม่รู้ direct ทางไหนนะ ไม่รู้จะเป็น Instagram หรือว่า Facebook เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
Facebook ไม่ได้
เออ แต่ว่า
<laughs> น่าจะ ไอ จี แหละ
เออ คือพูดไม่ค่อยดีอ่ะ
อืม อืม
คือก็แบบบอกว่าแบบ โอ้ เดี๋ยวได้ร้องไห้ไปอีกนานๆแน่เลย แต่น้องก็แบบตอบกลับมาแบบสวยๆเลยอ่ะ
อืม
คือยังไงอ่ะ คือจะบอกว่าแบบน้องรับมือกับสิ่งเหล่านี้ได้ดีพอสมควรเลยทีเดียว คือถามว่าทำไมต้องเอาจุดนี้มาพูด น้องเพิ่งเริ่มต้นเองอ่ะ เริ่มก้าวเองอ่ะ
อืม
น้องเจอกับแบบสถานการณ์แบบนี้ถือว่าน้องตั้งรับได้ดีมากๆจริงๆนะ ก็ไม่มีอะไรมากเราอ่ะอยากจะให้กำลังใจน้อง เออ อยากให้กำลังใจน้องมีนนะคะ
อืม
ก็อยากให้คิดว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ที่แบบอาจจะกระทบจิตใจเราไปบ้าง แต่ว่าเราก็สามารถที่จะแปลเปลี่ยนมันเป็นภูมิคุ้มกันในชั้นแรกของการเป็นไอดอล
อืม
เออ น้องนี่คือแบบสุดยอด คือตอบกลับไปแบบสวยๆจริงๆ
คือต้องบอกว่าเป็นเด็กที่มี attitude ดีพอสมควร คือเอาเหมือนแรงกดดันอะไรทั้งหลายแหละมา มาเป็น มาเป็นฮึดสู้อ่ะ ให้ให้เราฮึดสู้ขึ้นมาเออ
อืม
สุดท้ายก็น้องก็พิสูจน์ให้เราเห็นในระดับหนึ่งแล้วว่าความตั้งใจของน้องนั้นอะทำให้น้องได้ติดเซมบัสึในซิงเกิลแรกอืม
อืม
ก็เสริมนิดนึง คืออยากจะให้มอง เอ่อ ลีนะเป็นตัวอย่าง
อือฮึ
ลีนะใช้เวลากี่ปีถึงจะมายืนอยู่จุดนี้ได้
ถูกต้อง
อยู่ เอ เค บี เรียกได้ว่าเป็นเหมือนแบบคนอยู่ข้างหลังเลยอะ เห็นหลังเพื่อนมาโดยตลอด
อืม
เลือกตั้งไม่เคยได้รับอันดับ อืม
อืม
จนเขาแบบเด็ดเดี่ยวอะ ตัดสินใจมาอยู่ที่บี
มาอยู่บี
เอ็น เคโฟร์ตี้เอท
เอ็น เค ใช่
เออ ถึงแม้จะไม่ได้มีตำแหน่งอะไรที่แบบใหญ่โตที่เขาได้รับอะนะ
อืม
เออ สุดท้ายแล้วผู้บริหารก็มองเห็นว่าเขาน่าจะมาเป็นชีไฮนิงของ CGM48 ได้
ถูกต้อง อ่ะ ก็เหมือนกัน มีคนยื่นโอกาสมาให้แล้วเราจะไม่รับเหรอ
อืม
ใช่แหละ เราอาจจะต้องคิดนิดนึง
ใช่ อืม
แต่แบบ อืม สุดท้ายและท้ายสุดอ่ะ เออ ทำไมเราจะไม่รับล่ะ โอกาสดีๆแบบนี้
อืม
เออ ก็คล้ายๆกันนะคะ แต่ก็เส้นทางยังอีกยาวไกลเนาะนะคะ เพิ่งก้าวไปนิดเดียวเอง อุปสรรคขวากหนามนะยังมีไว้ให้ฝ่าฟันนะคะ ซึ่งโอกาสเนี่ยมันก็ยังมีให้ไขว่คว้าอีกมากมายจริงๆ พวกเราเอง พวกเราทั้งสองคนก็จะคอยเอาใจช่วยนะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องมีน แล้วก็น้องๆคนอื่นใน CGM48 แน่นอนนะคะก็ยังไงดีล่ะ
อืม
อยู่ดีๆเราก็นึกถึงเพลงนี้ขึ้นมา
อืม
เพลงของเขาอะ ซิงเกิลอะ
เชียงใหม่หนึ่งศูนย์หก
เรากลัวจะร้องผิดเนื้อ แต่ว่าคือมันเหมือนกับเส้นทางหลวง หนึ่งศูนย์หก เลยที่
อ่า
คือ ทางมันตรงใช่ไหมแล้วก็ทางมันก็ไกลสักนิดนึงแต่ว่า
อืม
ก็นำพานักเดินทางหลายๆคนเข้าไปเจอสิ่งที่สวยงามรออยู่ข้างหน้า
อืม
ฉะนั้นแล้วเราก็คิดว่านี่แหละเดี๋ยวน้องๆก็จะได้เจอสิ่งดีๆอยู่ข้างหน้ามาพยายามไปด้วยกันนะจ๊ะ
ทางเส้นนี้ล้อมรายด้วยต้นยาง หนึ่งศูนย์หกพาฉันเข้าไปเจอเมืองที่งามท่ามกลางหมอกสีจางๆผู้คน รอยยิ้มมิตรไมตรีเต็มเปี่ยมในทุกทุกวันหัวใจอ่อนโยนอบอุ่นและคุ้นเคยมานานอยากจะแนะนำให้เธอรู้จักจัง ให้เวลานำพาเธอมาสักวันหนึ่ง
Fandom คู่หู พอดแคสต์ ฟังเมื่อไหร่ก็